อ่ามันจะเป็นความกลัวนะครับมันจะเป็นความกลัว มันจะเป็นความกลัวที่เขาใส่ลมใส่ลมตัดนะครับใส่ลมตัดก็จะเป็น เพลงเกี่ยวกับล้อรอบแก้มนะครับเนาะ แบบใส่ลิ้นตัดแล้วก็แบบ ใส่ลมตัดนะครับมันจะแตกต่างกันแนวไหนนะครับ เบิ่งแบบใส่ลมตัดก่อนนะครับ ส่วนไรมันก็มันจะช้านะครับมันจะช้าลมเข้ามันสิบ่ทัน ทันความเร็วของเพลงครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนนะครับเนาะ สำหรับ อี พี นี้ก็ ผมจะมาบอกเรื่องการอ่า ตัดลิ้นนะครับเนาะตัดลิ้น เวลาเป่าลายลำนะครับเป่าลายลำที่อาจารย์หลายๆคนเพิ่นได้ ใส่อยู่นะครับ ใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมสิ ลองเป่าแต่แต่เมาเบิ่งนะครับเนาะเอา เมามาหัดเบิ่งนะครับเนาะ เวลาเราเป่าตัดลิ้นนะครับเวลาเราเป่าตัดลิ้น ผมสิซ้อม ซ้อมบอกคำว่า ตา ตา ทาก็ได้ครับเอาเอาเป็นคำว่าทาเนาะครับ ทาทานะครับลิ้นลิ้นเราสิมาดันใส่ดันใส่แขวนะครับดันใส่ฟัน ทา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  ทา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 สิเนาะครับเนาะฝึกซ้อมบอกคำว่าทานะครับ ทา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  เอาเริ่มจาก ซาไปไวนะครับเนาะจากซาไปเร็วนะครับ ทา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  ประมาณนี้นะครับเนาะซ้อมไปเรื่อยๆครับซ้อมก่อนจังมาเป่าเมานะครับเนาะ ทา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 ทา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  ทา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  คือจังเสียงเขาเล่นเฮลิคอปเตอร์เสียงเฮลิคอปเตอร์แต่สมัยน้อยๆนะครับเนาะ อ่ะทีนี้มาลองมึงครับ ลองเป่าใส่กับใส่กับเมามึงครับใส่กับเมามึงโดยเขาสิเอาลิ้นเฮานะครับ ลิ้นเฮาเปลี่ยนจาก ดันดันแขวหรือดันฟันนี่ เปลี่ยนเป็นมาดันลิ้นแซกแทนนะครับเนาะเปลี่ยนเป็นมาดันลิ้นแซกแทน ลองมึงครับ อ่ามันจะสั่นนะครับมันจะแตกต่างกันจาก จากถ้าใส่ลมมาซื้อถ้าใส่ลมมาซื้อมันจะเป็น อันนี้คือใส่ลมซื่อๆนะครับใส่ลมซื่อๆบ่ได้ใส่ลิ้นนะครับบ่ได้ใส่ลิ้นตัด อ่าทีนี้ลองใส่ลิ้นตัดเบิ่งครับ อ่ามันจะเป็นความกว่านะครับมันจะเป็นความกว่า มันจะเป็นความกว่าที่เราใส่ลมใส่ลมตัดนะครับใส่ลมตัดก็จะเป็น ใส่ลิ้นอ่ะ อ่ามันจะว่าตัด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 อ่า อ่าเวลาเราเล่นส่วนนะครับเล่นส่วนในเพลงหมอลำ หรือในเพลงต่างๆนะครับในเพลงต่างๆนี่เพิ่นสิใช้หลายเนาะครับเนาะ การตัดลิ้นการส่วน หรือภาษาดนตรีเพิ่นก็จะว่าสตักกาโตนะครับ <laughs> สตักกาโตนะครับ อ่าทีนี้ลองซุบใส่เบิ่งกับเครื่องนะครับ ก็ยันฟ้าวกดยันฟ้าวกดคีย์คือเก่าครับลองเป่าแต่เครื่องล้วนๆนะครับ อันนี้คือตัดนะครับ ทีนี้มาเบิ่งแบบใส่ลมนะครับแบบใส่ลม มันสิต่างกันนะครับมันจะต่างกันนะครับ คันตัดลิ้นเสียงมันก็จะกระชับกว่านะครับกระชับกว่าเป็นความกว่านะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งอ่าผมสิยกตัวอย่างเพลงส่วนเพลงเอ่อเกี่ยวขอดอรอแฟนเนาะครับเนาะ แบบใส่ลิ้นตัดแล้วก็แบบ ใส่ลมตัดนะครับมันสิแตกต่างกันแนวใดนะครับเนาะ เบิ่งแบบใส่ลมตัดก่อนนะครับ ส่วนหลายมันก็มันจะจะช้านะครับมันจะช้าลมเรามันสิบ่ทัน ทันความเร็วของเพลงนะครับ อ่านี่ใส่ลมนะครับทีนี้มาเบิ่งใส่ลิ้นครับ อ่า ตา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  ตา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 อ่า อ่า อ่า พอทีนี้มาใส่ สิลองใส่กับความลำเบิ่งนะครับ ความลำเบิ่ง ความลำเบิ่งนะครับ ที่แรกผม อ่า เอาลอง ลองแบบ ลองแบบบ่ตัดลิ้นเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ เอาลำเพลินนี่ครับ อ่า อันนี้คือความแบบ บ่ตัดลมนะครับ ส่วนหลาย ลำเพลินนี่ก็จะใช้แบบ แบบ เอ่อ แบบบ่ตัดลิ้นนะครับ ผมว่ามันสิ สิม่วนกว่านะครับ สิม่วนกว่า แต่ว่าถ้าเป็นลำซิ่งนี่ ใช้ตัดลิ้นนะครับ ใช้ตัดลิ้น เพราะว่าความลำมันสิสับไวกว่าลำเพลินนะครับ ความลำสิสับไวกว่าลำเพลิน ทีนี้ มาเบิ่งตัดลิ้นนะครับ ตัดลิ้นผมสิใช้ คีย์ G minor นะครับ เป็นลำซิ่งนะครับ ลำซิ่ง แต่ว่าตัดผมจะบ่ตัด ตัดทุกคำนะครับ บ่ตัดทุกคำ ตัดเป็นบางคำนะครับ ตัดเป็นบางคำของลายนะครับ คือจั่ง คือจั่งความนี้เนาะ อ่า ความนี้จะ ความนี้จะตัด ตัดลิ้นนะครับ ตะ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 นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ ถ้าเป่าบ่ บ่ตัดลิ้นก็ อ่า มันก็จะมีเอกลักษณ์ มีความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างกันไปนะครับ ผมว่าการตัดหรือบ่ตัดนี่ก็ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เราสิปรับใช้นะครับ บางอาจารย์เพิ่นเล่นเพิ่นก็บ่ค่อยตัดหลายปานใดนะครับ บางอาจารย์เพิ่นเล่นเพิ่นก็ตัดเอาเบิดจั่งซี้นะครับเนาะ โดยส่วนตัวผมก็ ตัดแหน่บ่ตัดแหน่ <laughs> นะครับ เอาผสมผสานกันนะครับ ผสมผสานกัน กับกะ ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ ก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งนะครับ เกี่ยวกับการ เป่าหมอลำแบบตัดลิ้นนะครับ แบบตัดลิ้นกับแบบบ่ตัดลิ้นนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ ให้พี่น้อง เอาไปปรับใช้ลองเบิ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ <laughs>